ขอคลุกเลยนะเพื่อนๆ ข้าวหมดแล้วด้วย ข้าวผมหุงไว้หม้อหนึ่ง กินไปคุยไปสนุกดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะรับชมคลิป ก็อย่าลืมกดติดตามผม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนคนที่ยังไม่ได้กดใจร้ายมากๆเลยอ่ะ สวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนเช่นเคยนะครับผม ผม MR พาหิวหรือมิสเตอร์พาหิวนะครับผม วันนี้ผมก็มีเมนูที่แบบรังสรรค์ ผมไปดูช่องอินเดียมาแล้วผมประทับใจมากๆเลย ผมก็เลยจะจัดแบบสไตล์อินเดีย วันนี้ผมจะมาเปิบมือนะครับผม อย่าลืมกดติดตามให้ผม กดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมขอร้องละขอบคุณมากๆครับ วันนี้ผมมีเมนูอะไรนั่นเหรอ นี่เลยเพื่อนๆ นี่แกงปลานะครับผม มันจะออกเหมือนสไตล์ซูชินะครับผม ซูชิปลาทูอะไรแบบนี้นะครับผม เนี่ยนี่มามาเรามาลงมือกันเลยดีกว่า ผมตัดวิธีทำออกไปนะครับผม เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในการดูอะไรแบบนี้ เพราะหลายๆคนไม่ชอบการดูเนาะ เพราะผมไปดูหลังบ้านมาแล้วมีแต่คนดูดูแบบสั้นๆอะไรแบบนี้ ผมก็เลยลองตัดวิธีทำกับข้าวทิ้งไปดีกว่า อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาตักใส่ถาดกันเลยดีกว่าครับผม วันนี้จะมาเปิดมือนะ ขอบคุณครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม หน้าตาใช้ได้ใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆ ก่อนจะกินข้าวเปิบมือต้องล้างมือให้สะอาดนะครับ ยอด กินเลยนะครับ ขอบคุณครับ ว้าวดูสิเพื่อนๆ อืม อืม ว้าว อืม มันมันเผ็ดๆครับผม แล้วก็หวานตาม อืม อืม พริกซะหน่อย อืม spicy very nice อืม yummy wow so good I show you I show you enjoy with me enjoy with me bro yeah eating fish uh, same uh, look same curry fish look same uh, อืม ว้าว อืม ยอด อร่อยมากๆ อืม อินเดียนะ เขาจะใช้อุ้มมือเนี่ย ปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนๆแล้วกินคำใหญ่ๆอุ๊บ <laughs> แต่ของผม กินแค่นี้ก็ทุเรศแล้วครับผมขอโทษขออภัยนะครับผมสำหรับคนไม่เปิบมือ ผมจะเอาสี่นิ้วเนี่ย เป็นช้อนแล้วนิ้วโป้งเนี่ย ก็ดันเข้าปากครับ อืม อันนี้คือวิธีกินของผมเนาะที่ผมถนัด บางคนจะใช้สามนิ้วก็ได้นะสามนิ้ว แบบสวยๆแต่ของผมอ่ะมันคำเล็กไปไงทุกคน ทำแบบทีละนิดทีละนิดผมผมผมกินไม่ค่อยจะจะได้เท่าไหร่มันกินได้อยู่แหละแต่คือว่ากลัวมันอิ่ม มันต้องคำใหญ่ๆไปเลย นี่อย่างนี้ แป๊บปุ๊บแล้วก็เอานิ้วโป้งดันครับ สูตรนี้ผ่านเลยครับผม จะเป็นปลาทูปลาเนื้ออ่อน หรือ ปลาอะไรก็ได้ครับผม มันมาก เนื้อเป็นเนื้อเลย แน่นๆ อร่อยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นะครับผม ผมลุกขึ้นมาทำคลิปครับผม มันเงียบๆดี เสียงไม่มีรบกวนเลยทุกคน ตามด้วยพริก ว้าว ผักหน่อย enjoy กับอาหารอะไรแบบเนี้ย สนุกในการกินนะครับผม มีความสุขดี อร่อยด้วย รสชาติมันออกมันๆหวานๆหอมๆ ผมอยากลองอยู่นะ อาหารมาเลอะไรแบบเนี้ย อาหารมาเลอาหารอินโด ว้าว ว้าว มันเปื่อยแล้วครับ มันเปื่อยแล้วทุกคน ใครกินปลาก็ระวังก้างด้วยนะ เห็นไหม ผมได้เอาขี้ ได้เอาตับไตไส้พุงมันออกหมดแล้วนะ ทำความสะอาดอย่างดี มีแต่เนื้อเนื้อครับ เนื้อมันก็เป็นอย่างนี้ สวย อืม อืม ไม่รู้ว่าเหมือนแกงใต้หรือเปล่า แกงใต้แบบไม่กินหวานเนาะ น่าจะเผ็ดนำ ที่ใส่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ขมิ้นเยอะๆอะไรแบบเนี้ย ขอคลุกเลยนะเพื่อนๆ ข้าวหมดแล้วด้วย ข้าวผมหุงไว้หม้อหนึ่ง กินไปคุยไปสนุกดีครับ อืม อืม หมดเรียบร้อยแล้วครับ อื้อหือ สุดยอดมากเมนูนี้ ยังไงผมก็ขอฝากคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม กินแบบเปิบมือนี่มีความสุขมากครับผม ก่อนจะกินอะไรก็ล้างมือให้สะอาดนะครับผม สนุกกับการกินนะครับผม เจริญอาหารดี บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ สุดยอด ข้าวหมดพอดีเหมือนกัน ต่ออีกยกหนึ่งแล้วครับผม บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ อื้อหือ